สวัสดีครับผมเดียวครับ
สวัสดีครับ ครับผมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ geartalk ครับ
วันนี้มาเป็นชาวล็อกนะครับ
นี่เลยครับ ชาว metal
ชาวเมทัล
shredder จากยุคแบบ
แปดสิบนะพีท
แปดสิบต้อง Jackson เลย
ใช่
นะครับ
ยุคนั้นก็ที่ใช้ใช้กันหลักๆมาร์ตี้ใช่ไหม
โอ้ใช้กันเต็มไปหมดเลยอะ ใช่มาร์ตี้ฟริดแมน
หลักๆนะ
นะครับแล้วก็คนอื่นก็เห็นใช้กันเยอะมากนะครับยุคนั้น
นะครับ ใช่ แต่วันนี้เรามากับรุ่น
เอ่อ JS 32 ที คิว ครับ
Dinky นะครับ
Dinky อ่า Dinky คือทรง shape body แบบเนี้ย Strat ของ Jackson super Strat ของ
อ๋อ
Jackson เนี่ยเขาเรียก Dinky
ตั้งแต่สมัยนู้นเนะเป็นเป็น
ใช่
super Strat อย่างหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วก็เออเขาบอกว่าตัว เจ เอส Series เนี่ย
อืม
คือซีรีส์ที่ราคาจับต้องได้
อืม
แต่ได้ความเป็น
อืม
Jackson ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นหัวแหลมๆ
อืม
inlay เป็นเนี่ย
เขาเรียกว่า shark fin
มันมันใช่
ออกใช่ไหม
ใช่เหมือนเป็นเหมือนหัวเออเขาเรียกอะไรครีบฉลาม
อืม อ่า
นะครับ แล้วก็ body แบบเป็น Dinky ครบเลยในราคาที่แบบเป็นมิตรภาพกับกระเป๋ามากๆไม่ต้องไปปล้นแบงค์
อืม ถ้าเห็นราคาแล้วตกใจว่าแบบว่า
ใช่นะครับ
และที่สำคัญเนี่ยมันจะมี detail รายละเอียด
ใช่เจ๋งๆ
เรามาว่ากันเลยไหมพีท
อยู่ได้เลยครับ
เอาตั้งแต่ body เลยดีกว่า
body เป็น basswood แล้วแปะด้วย
อ่า
quilt maple top นะครับ
ถ้าเดี๋ยวลองดูว่าไม่รู้กล้องจะสามารถ ซูมเห็นหรือเปล่า
arch top ด้วย มัน arch top ด้วยหน้าโค้งด้วยนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็เป็น string to body
อืม
ที่ compensate แล้ว แล้วก็ปรับอะไรเนี่ย intonation ปรับได้อิสระเลยนะครับ
อืม
ปิกอัพเป็น humbucker ของ Jackson เอง สอง ตัว selector สาม ทาง หนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับ
อืม
คอเป็น maple นะครับ scarf neck joint
นั่นแหละ ครับ ทีนี้มันมี
เอ่อ rosewood fingerboard นะครับ
มีจุดหนึ่งน่าสนใจมาก
ใช่
จากที่ในข้อมูลนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ
ใช่ ตัวนี้
นั่นก็คือเขาจะมีการ
ใช่ graphite
ใช่
reinforcement ที่คอ
ที่คอ ซึ่งมันเป็นยังไงนะพีท
คือเขาก็จะเอาแท่งกราไฟต์สองแท่งอะครับ สมมติ truss rod อยู่ตรงกลาง
อืม
เขาจะมีแท่งกราไฟต์สองแท่ง
ประกบใช่ไหม
วางขนานไปกับ truss rod
ก็ก็จะเป็นอย่างนี้ สมมุติว่ากาไฟ
ใช่เป็นสาม เป็น เนี่ย
อ่าเป็น truss rod ตรงกลางงี้
ขนานไปเลย
แล้วก็เป็นกาไฟคู่งี้เพื่อที่ว่าแบบว่า
ใช่ ใช่ เพิ่มความนิ่งความเสถียรให้กับคอ
อ่า
เพราะว่ากราไฟต์มันแข็งนะครับแล้วก็แต่ยัง
อืม
adjust ยังปรับ truss rod ได้อยู่นะครับ ซึ่งปกติมันจะอยู่ในกีตาร์ที่ราคาค่อนข้างสูง
อืม
หลาย ๆ ยี่ห้อทำแต่ทุกยี่ห้อทำในกีตาร์ราคาสูงหมดเลย
อืม แต่ตอนนี้คือ Jackson drop ทุกอย่างลงมาเอามาใช้
เอา เอามาใส่ในราคากีตาร์ราคาจับต้องได้แบบนี้
beginner นะ
ใช่นะครับ แล้วก็เรียกว่าก็เขาบอกว่าอย่างเงี้ยเราเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย
ไม่ต้องกลัวว่าคอมันจะงอหรืออะไรใช่ไหม
เอาเอาไปใช้งานคอมันก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่มันจะแข็งแรงขึ้นกว่าการไม่มีการ graphite reinforcement เยอะมากๆนะครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่ อืม ไม่งั้นจะคอคอจะ sensitive มาก
อ่า
และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยคือของ Jackson เนี่ยคือเรื่องของ
ครับ
shape คอ ซึ่งเป็นอย่างตัวนี้เป็น
อ่า
compound
อ่า เป็นสิบสองสิบหกนะครับ
สิบหก สิบหกก็
แล้วก็ shape ก็มันก็เหมือนแบบ ก็ไม่แบนอะ
เขาบอกงี้
แบบปั่นง่ายแต่ไม่แบนฮะ
เขาบอกงี้เขาบอกงี้ว่าจะเล่นคอร์ดก็ง่ายด้านหน้า
อ่า อ่า
จะเล่น shredder ด้านในก็
ใช่ครับ
สบายนะครับ
คือตรงนี้สิบสองข้างในสิบหกนะครับ
อืมข้างในเป็นสิบหก
เนาะสเปคเป็นอย่างนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงกันดีกว่านะครับ
ฟังเสียงดีกว่าไหม นั่นแหละครับก็คือ Jackson นะครับ
JS สามสิบสองที
ใช่
คิว นะครับ
Dinky
Dinky อ่าถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับพี่เบล
ไปแล้วครับ Music Concept นะครับ อยู่ชั้น ห้า นะครับของใช่นะ
Central World นะครับยังไงไปลองก็ได้ได้ยินมาว่ามีสีอื่นด้วย
มีหลายสี
และใน และใน JS Series ที่ราคาจับต้องได้มีทรงอื่นด้วยมีเบสมีอะไรด้วย
อืม อืม อ่า
นะครับยังไงใครสนใจลองไปลองกันดูนะครับยังไงวันนี้เราลาไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ